อ่ะกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้เอี้ยง Channel และก็อาจารย์แหล่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะวันนี้ตามโค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้งของพ่ออนันต์ครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางสิออกมาลักษณะไหนครับพี่น้อง รูปแบบแนวทางชุดต่องวดไว้กะ ประท่านชัดเจนว่าสันช่วงตัวชุดต่องวดเนาะแต่ว่ามันนี้จะมาตามโค้งสุดท้าย ก่อนหวยออกครับพี่น้องมันนี้จะวันที่สิบสาม สิบสี่เข้าไปแล้วเหลือเวลาอีกไม่กี่วัน ก็ตามรูปแบบแนวทางพ่ออนันต์ครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับ ใกล้แล้วล่ะพี่น้องใกล้จะเกี่ยวเขาแล้วเขาเป็นห่วงกันเบิดแล้ว ฝนเต็มทิพเต็มเดือนมิจะห่วงเขาพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะเขาไปว่าไปจากกับพ่ออนันต์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ พ่ออนันต์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สวัสดีพ่ออนันต์
อ่าสวัสดีครับพ่อกับนั่นครับผม
ถ่ายสุดโค้ง
ครับผมนะครับเนาะ
เห็นบ่
คลิปเดียวคลิปสุดท้าย
เออ
เออบ่ต้องเอาหลายคลิปคนดัง
เออ
คนบอกแม่นนี่คลิปเดียวเท่านั้นก็แม่น นะครับเนาะ
บ่บ่ต้องไปส่ง
บ่ต้องไปส่งบ่ต้องไปเขาส่งบ่ต้องไปนั่ง เอาเลขเอาเบอร์เนี่ย
เออ
ฝันล้วนๆครับผมปูมาบอก
อืม ปูมาบอก
อันนี้ ที่แม่นปูดำมาบอกภูมิอยู่ให้อยู่หน้าเพิ่น
พุ่ม พุ่ม พุ่มให้พุ่มหน้าปะเนาะ
บอกง่ายๆกับผีหน้านั่นแหละ
เออ
ครับเนาะผีหน้าเพิ่นมาบอกเป็นประจำให้โชคให้ลาภมาเป็นประจำ
หมดก้อนจะ
เอ้าได้ยินข่าวว่าออกรถคันใหม่นี่
หมดก้อนจะห้า
เออ
เรียกว่าห้าหกห้าสองห้าสองหกกันเนี่ย
เออเออ ได้รถคันใหม่มากคุณอ่ะ
ออกแล้ว
โอ้
มอเตอร์ไซค์กับป้ายทะเบียนกับ
เออ
ได้มาใหม่ละ
ดิ
บ้านได้แล้ว
ดิมันได้ดิตัว
มันก็ออกได้สองอาทิตย์หนึ่งเนาะ
โอ้ครับพี่ครับ
ใช้ ใช้ในมือเดียวพาเมียไปทางนี้มูดเลย
เนี่ยโอ้มิดอ่อนซ้อนได้ไหมเว้ย
เออ
เอาเป็นจังไรพอนั่นงวดนี่ฝันว่าจังไร
งวดนี้ก็ บ่หลายตัวเด้ครับมันเที่ยวก็ได้
โอ้ฝันจังไรบอกให้ฟังแหน่ความฝันเฮาหรือ
อืม
ความความฝันนี่เนาะ
ว่าปูมาบอกบ่ อืม
ปู่อุ้มเด็กน้อยมาให้
โอ้
อ่า
ผมอุ้มอยู่นี่
อืม
ผู้หนึ่งข้างนี้
อืม
อืม
ปู่ว่าเอาเด็กน้อยอีกผู้หนึ่งเอาไม้ผมผมอุ้มข้างนี้
เออ
อืม
มันเป็นเด็กน้อยสองคน
อืม
ผมตีผมก็ตีหนึ่งหาหนึ่งเนี่ย
โอ้เด็กน้อยสองคน
อุ้มอุ้มเล็กหน่อยสองคน
อืม
แม่น อุ้มหาอุ้มหกอยู่ดิ
เออ
เออ
อันที่ตีไว้อย่างหนึ่งแต่ว่าอัน
เออ
ผมอุ้มเด็กน้อยผมเอาแต่เด็กน้อยเด็กน้อยข้างนี้ก็เด็กน้อยหนึ่งเนาะ
อ่า
ผมก็หาเนาะ
อืม
ข้างนี้ก็หนึ่งเนาะ
มันจะเป็นเลขหามบ่
จังว่าผมว่าแต่ว่าบ่ทันได้เอาปูเขาเด้เพราะว่าปูเอามาให้
อืม
เออ
ปูอุ้มเด็กน้อยมาให้
อืม ปูปูน่ะอุ้มเล็กหน่อยสองขางมาเลย
บ่อุ้มมาผู้เดียว
โอ้
ผู้หนึ่งผมอุ้มอยู่แล้ว
โอ้
เอาออกไปอีกผู้หนึ่งมาสั่น
โอ
เอามาผมเอามาใส่บ่าไอ้มาใส่แอวผมทั้งขวา
้ อ่ะ
ทั้งซ้ายผมอุ้มไปแล้วผู้หนึ่งเด็กน้อยน่ะ
อุ้มมาก่อนแล้ว
อุ้มมาก่อนแล้วอุ้มยืนอยู่ท่าแล้ว
โอ
แต่ว่าหันมันก็ยังลูกจังหลานเจ้าของนี่ล่ะอุ้ม
้
ปู่เพิ่นอุ้มมาเอามาสั่นนี่ผู้หนึ่งมาสั่นเอามาเอามาใส่แอวผมปั๊บโดดผมก็กอดเอาปั๊บโดด
อืม อืม
มีเท่านี้ความฝัน
อืม
บัดสุดท้าย
สั่นๆจ่อๆจ่อๆสั่นๆ
บ่บ่หลาย อุ้มเด็กน้อยย่างปุ๊บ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 มาเอ้านี่เด็กน้อยผู้หนึงว่าซั่นเอ้าทางนี้นี่ทางนี้ก็มีแล้วเดี๋ยวมาใส่ใส่ว่าซั่นเอามาใส่ข้างนี้
อืม อืม
เอามาใส่ข้างทางขวามือ เอามาสูบใส่เอวผมปั๊บเลย
อืม
ผมก็เลยกวาดเอาปั๊บโลดทางนี้กวาดเอา
มันชุดตองวัดพอพอนั่นเห็นตัวแดงออกมา
มองหันว่าแม่นหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
อ๋อ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
มื่อนี้หนึ่งจะเสร็จเนาะพอนั่นเนาะ
ฮะ
มื่อนี้หนึ่งจะเสร็จเนาะ
ฝันงวดนี้ก็ยังมีหนึ่งนะมีเด็กน้อยมันเด็กน้อยมันหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
งวดก่อนผมก็ให้เท่านั้นน่ะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ถ้าไม่ไอ้อันนั้นจะจะเป็นแปดหนึ่งเจ็ดติด
ครับ
อืม
คันกลับก็เป็นสี่ตัวคันใส่เลขสามตัวก็
อืม
เอาแปดใส่ให้เจ็ดใส่ก็แล้วแต่หม้องหั้นอันงวดก่อน
โอ้ขั้นขั้นยังได้สามตัววะเถอะ
ครับ
บอกจะจองวัดนะเนาะ
แต่ต่องวด
อืม
อืม
แต่ว่างวดนี้ ปู่อุ้มเด็กน้อยมาให้ยังวะ
อืม
คิดว่านี่บ้า งวดนี้บ่มันสิได้อีกคักอยู่บ่ว่าซั่นดอก
เออ
อืม
คิดว่างวดนี้ผมมั่นใจอยู่ปู่อุ้มมาให้
อืม
เด็กน้อยพอพอเป็นตาฮักนี่ล่ะ ประมาณ
อืม
บ่เกินหกเดือน
อืม
สามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนนี่แหละเด็กน้อยแต่ผมอุ้มอยู่นี่ก็ผู้หนึ่ง
อืม
ข้างซ้ายนี่ มันต้องเป็นหนึ่งห้าหนึ่ง
อืม หมายว่า ตัวสุดท้ายนี่คือปูเพิ่นมาย้ำให้เนี่ย มั่นใจเลยว่าเถอะ
ครับ
เอาเอาเพราะว่าเพิ่นเอาเด็กน้อยมาให้
เพิ่นเอาเด็กน้อยมาให้
โอ้ครับผมอืม
บ่เขียนบ่หยังไว้เลยจำได้เท่าซุมื้อนี้ยังคิดเห็นเพิ่นเอามาให้อยู่
เออ อันหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดได้สันบัตรนี่
อืม
หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดผมฝันตั้งแต่อันงวดก่อนนั่น อันอิหยังล่ะผมผมก็ลืมนี่ผมบอกกับพ่อแหล่อยู่
โดนแล้วเนาะ
มันโดนแล้ว
ก็จะจองวัดพุ่นเนาะ
อืม
เพิ่นก็ให้มาหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
เลขหามคือกันสามตัวก็หามคือกันเพิ่นว่าถ้าผู้ใดมากกับแปดหนึ่งแปด
อืม โอ้
ถ้าผู้ใดบ่มากกับแปดหนึ่งเจ็ดแล้วว่า
เออ
มันเป็นเลขหามเหมือนกันชุดจองวัดนะ
เป็น เป็นเลขหาบเลขหาเหมือนกัน
เออ
อืม
ห้าหนึ่งหนึ่งก็บ่ได้
โอ้
เป็นไปได้เด้
อันนี้ เด็กน้อยเด็กน้อยผมอยู่เครื่อง
เออ
อืม
ผมอยู่เครื่องนี่ผมก็นำหาอยู่แล้ว
อืมเออเพราะนั้นนี่อยู่กลาง
ผมอยู่กลาง
อ่าเด็กน้อยอุ้มสองขางที่
อุ้มสองขา
โอ
คาบ้ใส่กัน
เออ
ข้างนี้ผมอุ้มอยู่แล้ว
เออ
ข้างนี้ปู่เอามาใส่ให้
โอ้
เอานี่ผู้หนึ่งมาสั่นเอา
โอ้
เอ้า
ก็เดี๋ยวมาหลายคนเดี๋ยวว่า
ตอนแรกว่าเป็นหาหนึ่ง
บ่เป็นแปดหนึ่งหาบ่
บัดนี้ปู่นี่เป็นผู้อุ้มมาให้
เออ
ปู่นี่เก้าดิผมว่า
ปูเก้าบ่
อืม
ปูเป็นแปดติเก้าติ
เก้าปู่เพราะว่าผู้เฒ่าเด้เก้า
อ๋อ เออผู้เฒ่า อ๋อ
อุ้มมาให้ผม
เออ
มีเท่านี้อัน ขั้นเดียวปูใส่ก็ สิเอาใจจั่งใดล่ะ
มันเสียงไงล่ะ
คันผมผมพิจารณาในในใจผมนี่คันปูเอามาให้นี่ปูก็เก้าผมบ่
เออ
อืม
เด็กน้อยก็หนึ่ง
เออ
ผมก็หา
เออ โอ้เก้าเก้าหนึ่งห้าอืม
เก้าหนึ่งหาคือเก่า คันสามตัวเด้นี่เก้าหนึ่งหาคือเก่า
เออ เออกันไว้
แล้วบ้านเด็กน้อยเด็กน้อยสองสองคน
เออ
เด็กน้อยข้างนี้เด็กน้อยข้างนี้
เออ
หนึ่งหาหนึ่งเนี่ย
เออ
มันก็บ่นี่หานี่หนึ่งคือเก่า
โอ
อืม้
มันที่อยู่นี่แหล้ววะที่
แต่ต้องงวดกันหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเนี่ย
เออ อืม อย่างว่า
บ่ฝันยาวเลยฝันสั้นๆหนึ่งนี่
ฝันสั่นๆเนื้อๆอืม
งวดนี้น่ะ ฝันซ้ำนี่จำง่ายว่าสิดอก
เออ
มันก็จะเป็นสามตัวก็จะเป็นชุดเก้าห้าหนึ่ง
เออ มีแปดหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
ครับ
อืม
อืม
แต่งวดก่อนนี่ผมก็ จะบอกไว้ไปก็ก็แล้วแต่เพิ่นสิซื้อบ่ซื้อเพิ่นสิเอาบ่หรอกว่าแต่ว่างวดนี้ผมว่าผม
เออ
ผมคักใจผมอยู่
ตกคักที่สุดนี่คือตัวไหนพอนั้น
ผมมักน่ะติ
เออ
ให้ผมตีผมก็หนึ่งห้าหนึ่งนี่แหละ
หนึ่งหาหนึ่งนี่แหละที่
ครับ
เอา
หนึ่งห้าหนึ่งนี่แหละ
เออซุ่มมันนี่กันไว้
บาดนี้ขั้นเดียวสามตัวปูนี่เอาเด็กน้อยมาให้ก็เก้าหนึ่งห้าเท่านั้นห้าเก้าหนึ่งเท่านั้น
เออ เออกันไว้ตัวนี้
อ่า มีสองตัวแล้วนี่ขั้นเดียวใส่คันบ่เอาปูใส่ก็เอาแต่ผมนี่มันก็มีเลขตัวเดียว
ครับ อืม เออหนึ่งห้าหนึ่งเลย
ครับ
โอ
หนึ่ง้ห้าหนึ่ง
ครับอืมอืม อันนี้คือเป็นความฝันของพ่อนั่น
หนึ่งห้าหนึ่งคือหนึ่งห้าสองเพราะว่าเด็กน้อยสองคนเท่านั้นแหละ
เออเอามันดูคนละขางดิ
มันอยู่คนละข้างแต่ว่า
เออ
เด็กน้อยมันสองคน
เออมันเขานั่งร่วมกันกันคืออยู่
มันบ่นั่งมันอยู่คนละข้าง
เออมันอยู่คนละขางดิ
มันก็ต้องเป็นหนึ่ง
เออต้องเป็นหนึ่งหาหนึ่งวะที
หนึ่ง ห้าหนึ่ง
เออโอ้
เท่านี้
อ่ะไอ้
ครับ
อันนี้ตีง่าย
ตอนนั้นยกให้เบิ่งพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับผม
ยกให้เบิ่งเพราะเพราะ
เอา
ให้เพิ่นยกให้เบิ่งดูมันเป็นจังไดชัดเจนจังได
อันนี้ตีง่ายที่สุดเลย
ครับอืม
นี่พี่น้องรูปแบบแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี
อืม
ของพ่อนั่น
ผมมั่นใจอยู่นี่
เออตัวมั่นใจคือตัวนี้
เนี่ย
อืมครับผม
ขั้นสองตัวกันนี่นี่ล่ะ
อืม
เออ ตัววงไว้นี่แล้วมันบ่
ตัวนี้ตัวตัวรอง
เออตัวร่องตัวกันไว้
ครับ
อืม
นี่ตัวรอง
อืมครับผม
แต่เด่นตัวนี้
เด่นตัวนี้โอ้
เด่นอยู่ที่หนึ่งห้าหนึ่ง
ครับ
ครับขั้นตัดสองกันนี่
อืม
เออ
สิบห้าห้าสิบเอ็ด
เออ บ่มีไปไสหลับวะติ
ครับ
อืม
ทีนี้ไปใส่หลอดแล้ว
อืม
ฝากไว้เป็นแนวทางพี่น้อง
อืมครับผม
มาโชว์คำหมันมาพอเนาะ
ครับมาจากอีกจังหวัด
เออ ครับครับมันมาอีกงวดนี้ บัดนี้เอารถเก๋งบ่พอนั่น
นี่แหละ
ฮะเดี๋ยวกระบะอีกคือเก่าห้วยเที่ยวไปแก้หยังกระดอกกระเดียแท้
เอาขั้นนี้แหละเรา
เออเดี๋ยวคันนี้บ่
บอกขั้นนี้บ่ได้
เออ
เอาหน้านี้แหละเรา
เออสิเอากระบะนี่ก็กระบะอยู่แล้วไหมเออมันบ่พอแก้ติ
แนวนี้ละ บ่บ่พอคน
โอ้คนหลายอืม ครับผม อ่า
นี่คือรูปแบบแนวทางของบ้านนั่นครับพี่น้อง เอฟซี
ครับผม
ครับ
สุขมันนำด้วยเป็นเศรษฐีนะครับเด้อ
ฝากไปเป็นแนวทาง
เอฟ ซี ครับผม
เบิ่งเอา
ครับ
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่คือรูปแบบแนวทางพ่ออนันต์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ทางช่องเสนอไปเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจกันอย่านำ เอฟ ซี มักรูปแบบแนวทางนะเพิ่นกับจังเอาน้ำเพิ่นบ่มักกับเบิ่งเพื่อความบันเทิง ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นการมาใจทางทีมงานครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีงามครับพี่น้องครับ